สวัสดีจ้า มื้อนี้สะใภ้แม่ใหญ่หวีสิพามาเฮ็ดป่นปูนากับอ่อปูนาหรือว่าอ่อมปูนั่นเด้อจ้ะ กินกันเด้อจ้ะเด้อปูมันมัน อั่น ยายดวงจันทร์เลาไปก่นมานี่จ้ะ แล้วไปเฮ็ดเอาะปูกับป่นปูกินกันเลยจ้า เอาะปูจ้ะ ก็สิเอาอั่น ปูไปตำนะจ๊ะ ตำแล้วก็อั่นใส่น้ำแล้วก็มากรองค่ะ ปูตำ ปูสดนะจ๊ะ เอาไปตำแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันนะจ๊ะ มันดีดีสีเหลืองอุ้ยหุยนะจ๊ะ ตั้งไฟ ตั้งไฟ
กินเอาไปดีเอาเพื่อ
พริกหอมแดงกระเทียมจ้ะ ตำ
อืม
พริกกับหอมแดงกับกระเทียมจ้ะ ใส่ลงไป ผักเราก็สิมี อั่น ผักหอม ต้นหอมจ้ะ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็ใบกระเทียม แล้วก็ผัก ผักกวางตุ้งดอกนี่จ้ะ แล้วก็สิใส่ลงไป เลยนะจ๊ะ เสียงประกอบตุลันป้อแล้ว เบาคุยประกอบให้ <laughs> ใส่ผักลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่ผงชูรส ลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ผงชูรส
เออนั่นนั่น
น้ำปลาร้าจ้ะ
ดีละดีละดีละ
ปลาร้าลงไป
เด็กเด็กมัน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  เดี๋ยวเนี่ย
ให้ผักมันเปื่อยจักหน่อยเนาะ ปลาร้านัว ปลาร้านัวนัวบ่ต้องเติมน้ำปลาจ้ะ พอมัน พอมันเดือด อั่นผักสุกแล้วเนาะ ปรุงแซ่บแล้วจ้ะ เราก็สิใส่ไข่ลงไปจ้ะ ใส่ไข่ลงไปจักหน่วย ให้มัน อั่น ข้นขึ้น ให้มันข้นขึ้นจ้ะ ใส่ไข่ลงไป มันก็สิช่วยให้ มันสิเป็นนัวขึ้นจ้ะ สิเฮ็ดให้เข้มข้น ปูมันดีดีนะพ่อ
อืม
รันปอแล้วนางผิงไฟจ้ะ นี่นางเป่าคุยผิงไฟอยู่นี่ เสร็จแล้วจ้ะ อ่อม ส่ำนี้ล่ะค่ะบ่ยาก ปูมันแซ่บอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากนี่จ้ะ นี่จ้ะ ต้มใส่น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้อง ปูมันดีคักจ้ะ นี่จ้า แล้วสิป่นอีปู นี่พี่นันปอแล้วเซาเป่าคุยมานั่งอ่นอูร้องเพลงจ้ะ
แท้จริงเพราะเหตุอันใด หัวใจคน
ก็ใส่พริกลงไปจ้ะ พริกแล้วก็หอมกระเทียมที่เราย่างนะจ้ะลงไป ตำ ก็ใส่ปูลงไปเลยจ้ะ
คนโคราชชอบก็แล้วนะคนเนี่ย
ตำให้แหลก
เออ
ปูมันอีหลีนี่บ่ได้ตั๋วบ่ได้สร้างภาพเลยเดะนี่เหลืองอุ้ยหุย มันหลายอีหลีตัวน้อยน้อยก็มันน่ะพ่อ
โอ้ก็ยามมันมันเนาะ
เออ
เข้าใหม่ปลามันอย่างว่าเนาะ
ข้าวไหม้ปูมันตั่ว
เออเข้าใหม่ปลามัน
<laughs>
อะไรก็มันเออ
ข้าวไหม้ปูมัน ใส่ชูรสจักหน่อยนะจ๊ะ
ปูภาคเหนือ
แล้วก็อั่นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเนี่ยที่เราต้มปูเนี่ยจ้ะ
ปูสมัยนี้มัน
พู้นน่ะ มันปูเดะนี่จ้ะ มันปู
นี่ปูเขาเฮ็ดก็เอาข้าวคั่วใส่หลาย
อั่น
เมื่อคือสมัยก่อนสมัยก่อนมัน ล้วนเลยบ่ได้เอาข้าวคั่วใส่
ใส่น้ำ ปลาร้า
นี่ใส่ข้าวคั่วเอออัดกระป๋องมาขายบัด
น้ำต้มปู
พริกใส่
อืม คน
ยังได้อยู่
ใส่อีกจักซ้อนก่อน ให้มันเหลวจักหน่อยเพราะว่าพอเรากินข้าวเจ้า จ้ะ มักนาวจักหน่อยเนาะพ่อ
อืมนั่น
อืม บีบมะนาวลงไป จักหน่อยจ้ะ โอ้ มันดี เสร็จแล้วส่ำนี้ก็เสร็จแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สะใภ้แม่ยายหวีจ้ามื้อนี้มากินป่นอีปูนำกันจ้า กับตุลันป้อเด้อนี่ป่นอีปูค่ะ ป่นปู กับอ่อปู อ่อปูนี่จ้ะเสร็จแล้ว จ้ะ ปูมันจ้ะปูมัน ปูนาจ้ะ ไปเลยจ้ะประมาณนี้ผัก ผักในสวนจ้ะ ป่นอีปู ใส่ละซ้อน ค่ะ อันนี้ก็แซ่บนี่ ลมพัดหลายมันอันแห้งหมดละ มาเด้อค่ะ อืมข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆอยู่เลยจ้ะ ข้าวเหนียวไหมกับปูมันว่าซั่นตุลันป่อแล้วว่ะ อืม อืม ของข้าบ่ เด้อ
นี่ฮะ
เดี๋ยวอันใด
พอเช้าแล้ว
อันใดยำบ่ได้ก็อัน นี่
เช้าเอาแล้วละ
มันค่อยสิใกล้ ตักเอาตักบักพริกกินอีกละ ได้ว่าดอกผักกาด ดอกผักกาด อันนี้ป่นตักเอาโลดนี่ป่น ส้มโอก็มีเด้อจ้ะเด้อพี่ หวานหวานบ่มีหม่องวางเอาวางไว้พี่ก่อน กินก่อนเด้อบัดนี้ มาจ้ามาตำแจ่วอีปูนำกัน อันขั่วใส่เกลือจังอีพ่อว่าแซ่บ จ้ะ
ยังบ่ใส่ส้มพร้อมเลย
หืม
ใส่ใบมะขามพร้อมพุ่นน่ะ
บ่ใส่เฮ็ดหยัง
รสชาติมันเอารสรสชาติมันเถอะ
กินกับผักชีลาวนี่จ้ะแจ่วอีปูเข้ากัน รสจำนายขนมจีนมา อ่อมก็แซ่บแล้วจ้ะนี่ อืม แซ่บกว่ามื้อนั้นเนาะพ่อเนาะ จ้ะดองอีปู ดองอีปูมันมัน มันดีดียังวะ อืม ขวดใส่เกลือจังพอบ้างมันนี่ดีพ่อ พ่อ นี่จ้ะ
คั่วใช้ใบขาม
อืม
ใบขามแก่ๆน่ะ
อืมครับ ดวงเดียวจ้ำเข่าสามคำแล้วอืม เดี๋ยวใส่น้ำปลาให้พ่อจากอันกันนะ พี่ มันเต็มอยู่ ปลาเหยาะ ปลาเหยาะน้อยนึงจ้ะ
เห็นดอกแคโอ้ยนางน้อยบ่มาเด็ดมาลวกเนาะแล้วว่า
อืม
เมื่อวานน่ะ
ปลาเหยาะน้อยนึงละ
ดอกแคดีหลาย
เออนั่นละนี่ละนังเก็บมาแล้วนะ เมื่อวานนี่หดผักเห็นดอกแคติ จิ้ม แก้วก็เฮ็ดบ่เผ็ดหลายดอกยากนี้พ่อเผ็ด เป่าคุยม้วนม้วนเด้อเนี่ยตัวลันป่อนี่ อืม เอาเอาซ่อนเคียดองมัน แบบ มันต้องห่างซ่อนนะพ่อเนาะ มันต้องจิ้มนะ พ่อกินบ่ได้ เอ้าไม่ของสั้น ยังไงให้มันสีน้ำ อืม
จำลักดี
หอมดีไรยังมา เอา แซ่บมา
จำน้ำปลาดีพดเนาะ
เออเอาอัน
ข้าวข้าวเหนียว
เอาบ่
บ่
เอาอัน
เราดีกว่า
เออเอานิ้วจิ้มกินเอา อ๋อแมงวันก็สิกินน้ำ
จำข้าวเหนียว จิ้มข้าวสารเนาะ
โอ้ อืมมันแก่ อืม เลยหน่อยๆเดี๋ยวคืน วางตุ้ง ดอกนี่พ่อ อืม วางตุ้งดอก โอ้แซ่บอีหลีบ่มื้อนี้เนาะ ดีบ่เฮ็ดมัน
จูบคือกันเฮ็ดกินแซ่บ
อิหยังก็หอยจูบ เฮ็ดจั่งใด
มาเฮ็ดเนี่ยมันปู
อือ เฮ็ดจั่งอีปูจั่งใด
คั่ว
ขวดใส่เกลือนะแบบนี้แล้วก็จิ้ม
แบบนั้นผมครูดใส่ น้ำกันแดงตรงนี้เรื่องมือเฮ็ดนี่ละเนาะ
เออ ก็แซ่บจังความละวาได้เหรอจ้ะนี่ อีปูนี่
แล้วเอานั่นใช้
ขั่วใส่อันน้ำเกลือนี่ล่ะ
ใบขามใบขามแก่ ใบขามแก่ๆน่ะบ่เอายอดขามหรอก
สิเอาใส่อันนี้พ่อ
ปล่อย หน่อย
ใส่ข้าวเจ้า
เอาละพอดีเนี่ย
อืม อืม
มันก็แซ่บอยู่นะว่ามันแซ่บนะ มันแซ่บแล้ว
อืมจับกว่ามือนั่นอีกแล้วพ่อ อืมเอาไหม พี่
บ่เบิ่งซื่อ
เอา มันแซ่บ มันแซ่บนี่กินโลด โอ้ยแมงวันก็อยากกินน้ำที่กินอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ อืม ข้าวเหนียว ผักก็หลายเหลืออะไร ก็เมื่อใดแล้วก็บ่กินเบิดจักเทื่อดอก กินซ้ำนี่แหละ
โอ้กินอยู่กินได้อย่างดีเลย
คุยเอา
ครับ
อืม จัง แกงข้อขอดอืม ระวังดองอีปูติดคอเด้อ อืมเวลาป่อแล้วกินข้าวบ่หลายจ้ะแล้วเป็นคนกินข้าวบ่หลาย
คนกระเพาะน้อยคนคน
กินไปกินมาก็อิ่มแต่ว่าแซ่บหลาย เอา ตุลันป่อแต่คือบ่มีมารยาท
เตรียมโออาก่อน
เออ
หลุม
แซ่บลองอีปูก็ได้
สองซีซี
อืมบอกหวยพร้อม
ชื่อ ที่สองซีซี สี่สองสี่ เลขห้าเก้า สักใบ สี่สองสี่ สองสี่สี่
ไปได้ยินมาแต่ใส่ล่ะ หืมฟันดีติ
เอ้าก็ พอกระซื้อทากไปทางมาอยู่ที่แล้วมาบ่ถือแก้วเนาะ
ซื้อจากให้หยังคือบ่ซื้อให้มันซื้อ ซื้อจากมันบ่ได้เงินแล้ว
เอาวังไหนนี่ก็กลับ ร้านน่ะคันบ่กลับคันชื่อเลข
โอ้เขากินข้าวเกือบเบิดติบ แซ่บหลายกินข้าวเกือบเบิดติ๊บจ้ะ ลมหนาวเนาะพ่อลมหนาววีวีอยู่เนาะ
อืมอืม
จ้ะ อั่น มื้อนี้ก็สิลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าช่องสะใภ้แม่ใหญ่หวีจ้า ตุลันบ่เว้าดู
กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยด้วยครับ
<laughs> เว้าไปไหมเว้าเฮงยังไหม อ่ะดู
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยด้วยครับ
<laughs> จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสะใภ้แม่ใหญ่วีเนี่ยเด้อจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า
บอกอัน
บายตุลันป่อบ๊ายบาย บ๊ายบายไหม บ๊ายบาย บรรยากาศ บรรยากาศลมพัด ลมหนาวจ้ะ